ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกออกคำสั่งให้ปิดตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายกเป็นรอบที่สองเพื่อทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ทำให้พ่อค้าแม่ค้าต้องหยุดการค้าขายเพื่อไปตรวจคัดกรองที่กองอนามัยและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองนครนายกโดยตลาดต้องปิดไปอย่างไม่มีกำหนดทั้งนี้เนื่องจากศูนย์ปฏิบัติการโควิด สิบเก้า จังหวัดนครนายกได้ตรวจพบผู้ป่วยเป็นรายที่สามสัญชาติกัมพูชาอายุ ยี่สิบ ปีซึ่งเข้าเมืองมาอย่างถูกกฎหมายและมีใบอนุญาตทำงานและไม่มีประวัติเคลื่อนย้ายโดยทำงานเป็นลูกจ้างร้านขายผักแห่งหนึ่งในตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายกซึ่งเป็นผู้ที่สัมผัสจากผู้ป่วยรายที่หนึ่งซึ่งผู้ป่วยรายที่สามนี้ได้ทำหน้าที่จัดแผงผักและขายของที่ตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายกซึ่งอยู่ติดกับแผงขายอาหารทะเลของผู้ป่วยรายที่หนึ่งโดยทางจังหวัดนครนายกได้ให้พ่อค้าแม่ค้าทุกรายเข้าตรวจคัดกรองเพื่อดำเนินการตามมาตรการควบคุมป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของชาวจังหวัดนครนายก สมบัติเนินใหม่รายงาน นายวิสาภูลสิริรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ล้างตลาดไล่โควิด สิบเก้า ต้อนรับเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณศูนย์อาหารตลาดศรีเมืองราชบุรีโดยมีเจ้าหน้าที่พนักงานและหน่วยงานราชการด้านสาธารณสุขร่วมกันล้างตลาดโดยมีการฉีดยาฆ่าเชื้อโรคโควิด สิบเก้า และรณรงค์ให้ผู้ประกอบการร้านค้าปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับและคำสั่งของทางราชการพร้อมกล่าวขอบคุณผู้ประกอบการร้านค้าที่มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ทั้งนี้จังหวัดราชบุรีได้มีมาตรการเฝ้าระวังติดตามทุกพื้นที่โดยขอให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการช่วยกันในการป้องกันโดยสวมหน้ากากอนามัยล้างมือกินร้อนช้อนกลางพร้อมทั้งให้ผู้ประกอบการช่วยกันดูแลทำความสะอาดทุกวันอย่างต่อเนื่องก็จะสามารถลดปัญหาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ สำหรับกิจกรรมการล้างตลาดป้องกันโควิด สิบเก้า ต้อนรับเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมทั้งนี้เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ สุพจน์วรสหวัฒน์รายงาน นายจารึกศรีอ่อน สสเขตสองจังหวัดจันทบุรีเข้าพบกับผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับนายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างและประธานสันนิบาตเทศบาลจันทบุรีเพื่อเป็นการหารือแนวทางป้องกันสกัดกั้นกลุ่มเสี่ยงสูงเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ภายหลังจากจังหวัดจันทบุรีมีการพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มาจากบ่อนพนันในพื้นที่จังหวัดระยองและได้เดินทางมาเล่นการพนันในพื้นที่บ้านเนินสูงตำบลเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีและมีไทม์ไลน์ระบุชัดเจนจากผู้ป่วยทั้งสามรายที่ได้มีการไปเล่นการพนันในพื้นที่ดังกล่าวทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมีมาตรการเข้มในการป้องกันอย่างเต็มที่รวมทั้งมีประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องผู้มีความเสี่ยงและยังมีประชาชนส่วนหนึ่งแจ้งเบาะแสของกลุ่มเสี่ยงสูงไปยังนายจารึกศรีอ่อนสสเขตสองรวมถึงนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง โดยทั้งสองท่านจึงเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเพื่อหารือดังกล่าวทั้งนี้จากการหารือได้ผลสรุปโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้นายแพทย์สาธารณสุขส่งทีมงานไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าฝ่ายปกครองอำเภอท่าใหม่สาธารณสุขอำเภอรพสตท่าใหม่โดยเข้าเก็บผลตรวจหาเชื้อโควิดทั้งหมด ท่านี้สสจารึกได้นำทีมงานเดินทางไปยังสถานที่ที่มีการรับแจ้งในพื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลเขาวัวอำเภอท่าใหม่อยู่ใกล้กับสี่แยกเนินสูงซึ่งเป็นสถานที่ซึ่งทางสายข่าวรายงานว่าเจ้าของบ่อนได้เช่าไว้จากนั้นนำแรงงานชาวกัมพูชากว่า สี่สิบ รายไปพักบริเวณพื้นที่แห่งนี้ระหว่างที่บ่อนปิดเนื่องจากมีกระแสข่าวโควิด สิบเก้า ระบาดและบ่อนได้ปิดลงไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ทั้งนี้เป็นที่น่ากังขาแก่ประชาชนทั่วไปว่าทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่จึงไม่ทราบว่าบริเวณนี้มีบ่อนการพนันและเป็นต้นเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ในขณะนี้ จรัญ บรรยงเสนา รายงาน สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่งโดยศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจังหวัดตราดร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหาดเล็กองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านพร้อมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงโรงเรียนบ้านคลองมะขามและประชาชนในพื้นที่ตำบลหาดเล็กหมู่ที่หนึ่งร่วมกิจกรรมจัดเก็บขยะบริเวณปากแม่น้ำพร้อมปล่อยพันธุ์ปลาสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนณที่ทำการกำนันตำบลหาดเล็กหมู่ที่หนึ่งบ้านคลองมะขามอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดทั้งนี้เนื่องจากสภาพในปัจจุบันปัญหาสิ่งแวดล้อมโลกให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้คือมลพิษทางทะเลซึ่งประเทศไทยพบว่าปัญหาขยะในชุมชนตามแนวทะเลชายฝั่งและในทะเลมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นจากประชาชนนักท่องเที่ยวชุมชนบ้านเรือนที่พักเรือท่องเที่ยวเรือประมง ทั้งนี้เพื่อประการฟื้นฟูระบบนิเวศบริเวณชายฝั่งทะเลลดปริมาณขยะและเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์รณรงค์สร้างจิตสำนึกให้กับทุกภาคส่วนเล็งเห็นถึงความสำคัญและผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมของขยะทะเลโดยมีนายวินัยบุญล้อมผู้อำนวยการส่งเสริมและประสานงานเครือข่ายทรัพยากรทางทะเลจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีเปิดซึ่งมีการจัดเก็บขยะบริเวณปากแม่น้ำพร้อมกับปล่อยพันธุ์ปลาสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน นอกจากนี้ยังร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลากระพงจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่น ตัวและปล่อยลูกพันธุ์ปูม้าอีก สองล้านตัว วิเชียร ม่วงศรีรายงาน ว่าที่ร้อยตรีดรอนุวัฒน์ทองสกุลรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีพังงานำผู้สื่อข่าวเข้าเยี่ยมชมโครงการอาหารกลางวันของภาควิชาอุตสาหกรรมเกษตรสาขาวิชาอาหารและโภชนาการซึ่งเปิดให้บริการแก่นักศึกษาและบุคลากรในราคาอิ่มละสิบบาทเท่านั้นโดยในการผลิตจะใช้วัตถุดิบส่วนใหญ่จากผลผลิตของนักศึกษาภายในวิทยาลัย โดยในวันนี้พบว่าเป็นเมนูขนมจีนแกงเขียวหวานไก่และผัดผักกาดดองใส่ไข่ซึ่งรังสรรค์เมนูและปรุงจากอาจารย์และนักศึกษาทำให้นักศึกษาและบุคลากรไม่ต้องออกไปทานอาหารมื้อกลางวันด้านนอกเรียกว่าได้ทั้งความอร่อยมีคุณภาพและยังประหยัดเงินรวมถึงนักศึกษาได้ฝึกอาชีพด้วย โดยว่าที่ร้อยตรีดรอนุวัฒน์ทองสกุลกล่าวว่าโครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเกษตรปฏิรูปโดยใช้ผลผลิตของนักศึกษาแผนกวิชาต่างๆเช่นไข่ไก่จากฟาร์มไก่อารมณ์ดีปลาจากบ่อแผนกวิชาประมงและผักปลอดสารพิษนำมาปรุงสดใหม่ทุกวันให้นักศึกษาและบุคลากรได้ทานมื้อเที่ยงเพียงคนละสิบบาทเท่านั้นส่วนนักศึกษาที่ไม่มีเงินก็สามารถทานฟรีได้ กรเกตพรหมทองรายงาน